อี เออ อี
ทุบ มือทุบ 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 เย็ดแหม แหม ทุบปะนั้น กลัวไหม ขลาดไหม
เดี๋ยวตบปากอะ
ขลาดไหม ขลาดใช่ไหม เอ๊ะ ตาออกหน่วยเดียว ขลาดแต่ไม่ทุบมันหรอก ขลาดแต่ไม่ทุบนี่ ทีหลังทุบ ทุบพันพรือ ทุบพันนี้ไหม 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 ทุบพันพรือ ยกมือเลย ทุบพันนี้
ไอ้มันมาแล้ววะ ไอ้หมามาแล้ววะ
ไหนหมา ทุบ ทีหลังทุบ เออ
ไหนหมา ไหนหมา ไหนหมา
มันทุบพันพรือ ทุบพันนี้ นี่กุ้ง เออ
ไหนหมา ไหนหมา
เออ
ไหน ไหนหมา
ไหนหมา ไหนหมา ไหนหมา เดี๋ยวมันมาแล้วอะไรเนี่ยตา ไปไหน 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 โอ้ย
ไม่ได้ เดี๋ยวขี้แตก
พาไปกดถูกตัวที่โชว์เลย